แล้วฉัน ก็ไม่สบายจนได้
แม่วางกล่องยาไว้บนโต๊ะนะ อย่าลืมกินล่ะ แม่ต้องรีบไปละ แย่จริง สายแล้วเหรอเนี่ย
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ มิน่าล่ะปวดหัวชะมัดเลย ยาลดไข้อยู่ไหนนะ ไม่มีแฮะ ช่างเถอะ ถ้าเหงื่อออกมากๆเดี๋ยวก็คงหายเองละ เฮ้ย ภาพติดตา เธอสนใจไหมนะ
ขอวัดไข้หน่อยสิ
โอ้ยจินตนาการก็ฟินแล้ว โทรศัพท์เหรอ เรียกเห็นสักทีสิหัวหน้ากลุ่ม
ฉันมีคนที่ชอบอยู่คนนึงค่ะ เมื่อตอนนั้นเขา สุดท้ายแล้ว เขาคิดยังไงกันนะ เฮ้ย ก็นึกว่าจะได้โอกาสใกล้ชิดกันซะแล้ว เขาก็อาจจะทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนก็ได้อะ ผู้ชายเนี่ยเข้าใจยากจริงๆเลย อืม เขาเป็นไข้เหรอ หรือว่าตากฝนนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง กินยาหรือยังนะ หรือว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาล จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ถ้าจะถาม แต่แต่ว่าถ้าถามตรงเลยเขาจะรู้ตัวไหมนะ ใจเย็นสิตัวเรา ให้ใช้สิทธิ์หัวหน้ากลุ่มถามไปแบบเนียนๆ ให้ลดบ้างหรือยัง การบ้านของนายพรุ่งนี้
สุดแย่มากเลย
กินยาหรือยังล่ะ
ที่บ้านไม่มียา
งั้นไปโรงพยาบาลหรือยัง
พ่อแม่ไม่ว่างเลย
งั้นตอนนี้เขา คงไม่ใช่ว่ากำลังนอนซมอยู่สินะ เดี๋ยวฉันเอายาไปให้นะ เดี๋ยวฉันเอายาไปให้นะ
จะมาหาเหรอแต่ฝนตกหนักมากเลยนะ
อยู่ระหว่างทางแล้ว หาที่อยู่มาจากหัวหน้าห้องนะ อีกสักยี่สิบนาทีนะ
อยู่ระหว่างทางแล้ว ต้องรีบไปซื้อถุงยางแล้วโอ้ไม่ใช่กวาดบ้านแล้ว เหนื่อยโคตรเลย มึนเลยฮะ เออ มาแล้วเหรอ?